จุ๊บลมเอียง ให้ทำการหมุนจุกลมออก จากนั้นใช้ประแจเบอร์ สิบสอง ขันน็อตออก โดยการขันออกให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก แล้วปล่อยลมยางออกให้หมด เมื่อปล่อยลมยางออกจนหมดแล้ว ใช้ไม้สอดเข้าระหว่างซี่ลวดด้านหลังของโช้ค จากนั้นจับที่ขอบยางแล้วหมุนล้อไปด้านหน้า ถ้าจุ๊บลมเอียงไปทางด้านหน้า ให้สอดไม้ไปที่ด้านในของโช้ค จับขอบยางแล้วหมุนล้อลง หรือหมุนไปทางด้านหลัง หมุนไปจนกว่าจุ๊บลมจะตรง เมื่อตรงแล้วหมุนน็อตเข้า ใช้ประแจเบอร์ สิบสอง ขันเข้าให้แน่น โดยให้ขันตามเข็มนาฬิกา เมื่อแน่นแล้วทำการเติมลม โดยเติมเข้าตามปริมาณลมยาง ที่ระบุอยู่ที่บริเวณรถจักรยานยนต์ โดยล้อหน้าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ และล้อหลังอยู่ที่ สามสิบสาม พี เอส ไอ เมื่อเติมลมเสร็จ หมุนจุกลมเข้า แล้วก็สามารถนำรถจักรยานยนต์ไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ